รองนายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์ร่วมใจป้องกันไข้เลือดออก อสม. ผู้บริหาร สธ. เจ้าหน้าที่สำนักสาธารณสุข ร่วมรณรงค์ชุมชนในเขตเทศบาล นางสาวภัทราวดี นิโรธ รองนายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์ พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลนครนครสวรรค์ อสม. ชุมชน ประชานุเคราะห์ เจ้าหน้าที่สำนักสาธารณสุขเทศบาลนครนครสวรรค์ร่วมกันลงพื้นที่ชุมชนรงค์ประชาสัมพันธ์ พร้อมทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายสาเหตุของไข้เลือดออก โดยใช้มาตรการ 5 ป 1 ข 3 เก็บ 3 โรค 5 ป 1 ข ป 1 ปิดฝาภาชนะให้สนิท ป 2 เปลี่ยนน้ำในภาชนะที่เปลี่ยนไม่ได้ ป 3 ปรับปรุงสิ่งแวดล้อมไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุง ป 4 ปล่อยปลากินลูกน้ำ ป 5 ปฏิบัติเป็นประจำอย่างต่อเนื่องทุก 7 วัน ข ขัดไข่ยุงทิ้งน้ำที่มีไข่ยุงเพื่อให้ไข่แห้งตาย มาตรการ 3 เก็บ 3 โรค เก็บบ้านเก็บบ้านให้ปลอดโปร่ง เก็บขยะเก็บขยะเศษภาชนะที่อาจเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย เก็บน้ำปิดฝาภาชนะที่ใส่น้ำให้มิดชิด หรือภาชนะที่ไม่มีฝาปิดใส่ทรายอะเบทป้องกันมิให้ยุงลายวางไข่ เพื่อป้องกันโรคไข้เลือดออก โรคติดเชื้อไวรัสซิก้า โรคไข้ปวดข้อ ยุงลาย เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2568 นายจิตรเกษม นิโรธ ธนรัตน์ นายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์สั่งการให้เจ้าหน้าที่เร่งซ่อมท่อประปาแตก หลังจากแจ้งเหตุว่า พบท่อเมนขนาด 6 นิ้ว แตกบริเวณปากซอยหมู่บ้านดรีมแลนด์ซอย 4 ทำให้น้ำไม่ไหลบริเวณหมู่บ้านดรีมแลนด์ทั้งหมด ได้ทำการซ่อมแล้วเสร็จ ประมาณ 13 นาฬิกา จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบ และขออภัยในความไม่สะดวกเป็นอย่างสูงมา ณ ที่นี้ด้วยพบปัญหาสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 056212175 ประปาเทศบาลนครนครสวรรค์